เมื่อคู่รักชาวอเมริกันตั้งเป้าหมายในการเดินทางว่า สอง ปีจะต้องไปให้ได้ หนึ่งร้อย ประเทศ นั่นก็เพื่อตั้งใจออกตามหาประเทศที่ดีที่สุดในการเกษียณอายุ ก่อนที่พวกเขาจะได้มาลองใช้ชีวิตในประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับจากการอาศัยอยู่ในประเทศไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมได้เลย แต่ก่อนไปรับชมทางช่องต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่คือเรื่องราวการใช้ชีวิตในประเทศไทยของคู่รักชาวอเมริกันผิวสี ที่พวกเขาเริ่มออกเดินทางรอบโลก โดยการตั้งเป้าหมายว่าภายใน สอง ปีพวกเขาจะเดินทางให้ได้ หนึ่งร้อย ประเทศ ซึ่งนั่นก็เพื่อที่พวกเขาจะได้มีคำตอบว่าที่ไหนกันแน่คือที่ที่เหมาะสำหรับการเกษียณอายุของพวกเขาในอนาคตที่สุดโดยการเดินทางมาที่ประเทศไทยของเขาในครั้งนี้ ตัวเจ้าของคลิปเขาได้บอกว่าในอดีตพวกเขาทั้งสอง เคยเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วครั้งหนึ่ง แต่พวกเขาไม่เคยได้ลองใช้ชีวิตเป็นระยะเวลานานในประเทศไทยเลย และในคลิปนี้เองทั้งสองได้มีโอกาสมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ซึ่งในขณะที่ทั้งสองได้อัดคลิปนี้ พวกเขาได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาแล้ว สิบหก เดือน และจากการที่พวกเขาได้ลองใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน พวกเขาก็ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ และมุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับประเทศไทยที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียในมุมมองของพวกเขาเอง โดยเจ้าของคลิปเขาได้มีการพูดถึงข้อดีของประเทศไทยก่อนว่า อย่างแรกเลยหลังจากที่เขาลองใช้ชีวิตในประเทศไทย สิ่งที่เขารับรู้ได้อันดับแรกคือประเทศไทยสงบสุขมาก มันไม่เหมือนประเทศบ้านเกิดของพวกเขาอย่างสหรัฐเมื่อพวกเขาอยู่ในประเทศไทยมันให้ความรู้สึกว่าที่นี่มันเป็นสถานที่ที่ผ่อนคลาย และเมื่อได้อยู่นานขึ้นเรื่อยๆ มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เขาไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตเร่งรีบ เขาสามารถใช้ชีวิตแบบ slow life ได้ ผู้คนบ่นเกี่ยวกับสิ่งต่างๆน้อยลง ผู้คนไม่ค่อยโต้เถียงกัน ผู้คนที่ประเทศไทยพวกเขาเป็นมิตร เขาสามารถไปไหนมาไหนได้ตลอดทั้งวัน โดยไม่ต้องเครียดจากการที่ผู้คนส่วนใหญ่ต้องคอยมาโต้เถียงหรือทะเลาะกันเลย และที่สำคัญคือ คนไทยใจกว้างมาก คนไทยพวกเขารักสงบใจเย็น เธอค่อนข้างชอบการใช้ชีวิตในประเทศไทยมาก และข้อดีข้อที่สองก็คือหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้ว พวกเขาก็พบว่าประเทศไทยมีราคาไม่แพง สำหรับนักเดินทางส่วนใหญ่พวกเขาจะกังวลว่าหากพวกเขาออกไปใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้ว พวกเขาจะต้องรับมือกับค่าใช้จ่ายที่มีราคาสูง ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรือแม้กระทั่งในบางประเทศในเอเชียอย่างเช่นสิงคโปร์ที่นั่นมีราคาค่อนข้างแพง แต่ในประเทศไทยที่นี่มีราคาถูก มีคอนโดและวิลล่าดีๆมากมายราคาเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนเท่านั้น นอกจากค่าที่พักจะไม่แพงแล้ว อาหารก็ไม่แพงด้วย ค่ารักษาพยาบาลก็ถูกเมื่อเทียบกับการรักษาพยาบาลที่พวกเขาเคยได้รับจากการรักษาในอเมริกา สิ่งนี้มันทำให้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้คนถึงมักจะมาเกษียณอายุในประเทศไทย เพราะพวกเขาสามารถมีชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีได้เมื่อพวกเขาอยู่ที่ประเทศไทย ผู้คนสามารถเลือกความต้องการของพวกเขาเองได้ว่า พวกเขาต้องการความสะดวกสบายและความพึงพอใจในระดับไหน และข้อดีอีกข้อของประเทศไทยก็คืออากาศ พวกเขาชอบสภาพอากาศที่อบอุ่น เขาชอบสภาพอากาศเขตร้อนในทุกๆวัน หลังจากที่อยู่ในประเทศไทยพวกเขาไม่ต้องกังวลที่จะต้องใส่เสื้อโค้ทหรือเสื้อคลุมเลยและข้อดีของประเทศไทยข้อต่อไปก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม หลายคนอาจจะไม่เชื่อจนกว่าจะได้มาสัมผัส และเห็นมันด้วยตาของตัวเอง ประเทศไทยมันเงียบสงบและสวยงามราวกับสวนเอเดนที่มีธรรมชาติอยู่ทุกหนทุกแห่ง มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงามมาก ที่นี่มีผักและผลไม้สดให้ทานมากมาย มีอาหารรสเลิศให้คุณลิ้มลอง ข้อต่อไปสำหรับข้อดีของประเทศไทยคือในประเทศไทยมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก มีกีฬาทางน้ำให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวบนเกาะ เล่นเซิร์ฟ พายเรือคายัก ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำโดยที่ไม่รู้จักเบื่อเลย อีกทั้งยังมีราคาไม่แพงด้วย เมื่ออยู่ในประเทศไทยพวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลย ไม่เพียงแค่นั้น ในประเทศไทยยังมีน้ำตกที่สวยงามให้ชมมากมาย มีวัดและสถานที่ที่สวยงามที่รอให้ได้ไปสำรวจ และยังมีสถานที่บันเทิงยามค่ำคืน สำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้โดยเฉพาะ และข้อดีอีกอย่างในประเทศไทยก็คือ พวกเขาชอบผู้คนในประเทศไทย ไม่มีคนในประเทศไหนในโลกที่จะสามารถเอาชนะคนไทยได้ เพราะไม่ว่าทุกครั้งที่เขาไปในสถานที่ใดๆก็ตามในประเทศไทย พวกเขามักจะได้รับการต้อนรับและความจริงใจเสมอ คนไทยพวกเขาเป็นคนที่จริงใจมาก เขายืนยันได้หลังจากที่อยู่ในประเทศไทยมาหนึ่งปีครึ่ง และสำหรับใครที่อยากมีสังคมในประเทศไทยที่นี่ก็เหมาะมาก เพราะที่นี่มีชุมชนชาวต่างชาติที่ใหญ่มาก พวกเขาได้เพื่อนใหม่มากมายจากการอยู่ที่นี่ ผู้คนสามารถเชื่อมโยงกันได้เป็นอย่างดีไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในต่างประเทศ แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงการอยู่กันเป็นชุมชน และสำหรับข้อเสียสำหรับเธอในการอยู่ในประเทศไทยคือวีซ่า เธอบอกว่าในตอนแรกที่เธอมาที่ประเทศไทย เธอจ้างบริษัทจัดทำเรื่องวีซ่าให้เธอ ซึ่งมันผ่านไปได้ด้วยดี แต่เมื่อเธออยู่ในประเทศไทย เธอต้องไปติดต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองด้วยตัวเอง เพื่อขอการฉีดวัคซีน ขั้นตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก ประเทศไทยไม่มีเอกสารออนไลน์เลย เธอต้องคอยติดต่อเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ คนเพื่อขอรับสิทธิ์และต้องใช้เวลาดำเนินการกว่า สอง สัปดาห์ แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกกับเธอว่าเธอไม่สามารถรับสิทธิ์ได้ สิ่งนี้มันทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย เธอคิดว่านี่เป็นปัญหาสำหรับเธอในการอยู่ที่ประเทศไทย และอีกสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นปัญหาสำหรับการอยู่ในประเทศไทยของเธอก็คือ ประเทศไทยไม่มีตัวเลือกวีซ่าที่ดีมากนักสำหรับคนที่คิดจะอยู่ในระยะยาว และสำหรับ Elite Visa มันก็มีราคาที่แพงมาก โดยราคามันสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ เธอรู้สึกว่ามันแพงเกินไปที่จะจ่ายเงินขนาดนั้นเพื่อขอวีซ่าอยู่ในประเทศไทย ห้า ปี มันไม่สมเหตุสมผล หรือถ้าใครจะใช้วีซ่านักท่องเที่ยว สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคเลยก็คือ ถ้าอยากอยู่ในประเทศไทยเป็นระยะเวลานาน พวกเขาจะต้องออกจากประเทศไทยทุกๆ หก เดือน เพื่อกลับมาที่นี่ใหม่อีกครั้ง เธอรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกสบายที่จะทำแบบนี้ กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองของประเทศไทยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และอีกสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามันเป็นข้อเสียในประเทศไทยอีกข้อหนึ่งก็คือฤดูฝน มันคงไม่สนุกหากฝนตกในช่วงเวลาที่หลายคนกำลังมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เขาคิดว่านักท่องเที่ยวหลายคนอาจจะต้องปรับตัว เพราะบางเดือนฝนอาจจะตกนานเป็นสัปดาห์ บางครั้งก็อาจจะสองสัปดาห์ อย่างประสบการณ์ของเธอในประเทศไทยในช่วงปีที่ผ่านมาตอนนั้นฝนตกไม่หยุดเลยฝนตกต่อเนื่องกันเป็นเวลาสองสัปดาห์ มันทำให้ที่พักของพวกเธอชื้นและเกิดเชื้อรา และนี่มันก็เลยกลายเป็นปัญหาสำหรับคนที่คาดหวังว่าจะได้พบกับอากาศร้อน และอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นปัญหานั่นก็คือ ในประเทศไทยน้ำประปาไม่สามารถดื่มได้ ซึ่งเธอได้บอกด้วยว่าตามปกติแล้วเมื่อเธออยู่ในอเมริกา เธอเองก็ไม่ดื่มน้ำประปาจากก๊อกเช่นกัน แต่น้ำประปาในประเทศไทยเธอไม่สามารถใช้มันล้างผักหรือผลไม้ได้ เมื่อเธออยู่ในประเทศไทยเธอต้องใช้น้ำบรรจุขวดล้างผัก และใช้แปรงฟันทุกครั้ง หรือแม้กระทั่งต้มไข่เธอก็ต้องใช้น้ำดื่มแทน เธอคิดว่ามันจะดีมากหากน้ำประปาในประเทศไทยมีความสะอาดที่สามารถใช้ปรุงอาหารได้ แต่ถึงแม้ว่าน้ำประปาในประเทศไทยจะไม่สามารถดื่มได้ แต่ประเทศไทยมีน้ำดื่มบรรจุขวดที่ราคาไม่แพง และข้อเสียอีกสิ่งหนึ่งในประเทศไทยก็คือ ประเทศไทยมีแมลงและยุงเยอะมากๆ เธอมีประสบการณ์ถูกแมลงในประเทศไทยกัดอยู่ สามถึงสี่ ครั้ง ไม่ได้โดนกัดทุกวัน แต่เมื่อเธอโดนกัดแล้ว มันเป็นประสบการณ์ที่เธอลืมไม่ลง เธอเคยโดนมดกัดในขณะที่เธอนั่งปิกนิกถึง สี่สิบ แผล แล้วตอนที่เธอไปเที่ยวชายหาดเธอก็โดนมดกัดอีก หกสิบ ตัว มันไม่ใช่แค่ยุงเท่านั้นที่กัดเธอ แต่แมลงในประเทศไทยมีเยอะมาก จากนี้นะครับ เราลองมาฟังความเห็นของชาวต่างชาติท่านอื่นกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขามีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร โดยความเห็นแรกนะครับ บอกว่าฉันเป็นชาวลาวซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ในสหรัฐ ฉันรู้สึกดีใจมากที่คุณย้ายครอบครัวมาอยู่เมืองไทย ที่นั่นเป็นประเทศที่สวยงาม ฉันมีลูกพี่ลูกน้องชาวไทย และเพื่อนชาวไทยที่ดี โดยรวมแล้วคนไทยมีความเป็นมิตรมาก ฉันหวังว่าคนอเมริกันจะย้ายหรือเดินทางมาประเทศไทยมากขึ้นอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต ในความคิดของฉันในฐานะที่เป็นผู้ปกครองฉันคิดว่าการให้บุตรหลานชาวอเมริกันของเราเข้าโรงเรียนไทยเป็นเวลา สองถึงสาม ปี จะทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน นั่นเป็นความคิดที่ดี อีกความเห็นนะครับ เขาบอกว่าข้อดีเพิ่มเติมในการอยู่ในประเทศไทยสำหรับฉันก็คือ หนึ่ง วัฒนธรรมการขี่มอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยคุณไม่ต้องมีรถยนต์ก็สามารถไปได้ทุกที่ การขี่มอเตอร์ไซค์มันสนุกและราคาถูกกว่ารถยนต์มาก แถมร้านซ่อมรถก็มีอยู่ทั่วไป แต่สำหรับคนที่อยู่ในเมือง คุณสามารถจ้างแกร็บพาคุณไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการ สอง สนามบินกรุงเทพ สนามบินสุวรรณภูมิช่วยให้คุณเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมได้อย่างง่ายดาย สาม ในประเทศไทยมีบริการจัดส่งอาหาร ข้อดีอีกประการหนึ่งของการใช้ชีวิตในเมืองคือ คุณสามารถสั่งอาหารของชำและอาหารปรุงสุกมายังที่พักของคุณได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นบริการที่มีคุณค่าอย่างน่าเหลือเชื่อ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆสำหรับการเกษียณอายุ เพราะฉันใช้เวลา สี่ เดือนที่นั่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อุปสรรคด้านภาษาฉันพบว่าฉันสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษและคำสำคัญสำคัญของไทยบางคำได้อย่างง่ายดาย และที่นั่นก็มีคนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ทุกระดับ ในสถานการณ์สำคัญมันอาจเป็นเรื่องที่ยาก เพราะผู้คนจะพยายามควักเงินทุกบาททุกสตางค์จากคุณ หากคุณเป็นคนรวย พวกเขาจะรังควานให้คุณซื้อของจากพวกเขาอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าคุณจะปฏิเสธอย่างสุภาพแล้วก็ตาม ประเทศไทยอยู่ไกลบ้านของฉันมาก เมื่อคุณอยู่ในประเทศไทยจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการบินด่วนในกรณีฉุกเฉิน เพราะเราอยู่ห่างกันหลายโซนเวลา ดังนั้นการติดต่อกับครอบครัวจึงเป็นเรื่องยากประเทศไทยเป็นสถานที่ที่มีการสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก ทำให้คุณได้พบกับเพื่อนใหม่จากทั่วทุกมุมโลก แต่จำไว้ไม่มีใครอยู่ที่นั่นตลอดไป ท้ายที่สุดคุณต้องบอกลากับคนที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่คุณเคยพบเจอมามากมาย ประเทศไทยเป็นพื้นที่สบายๆที่มีประชากรน้อย ส่วนใหญ่เป็นศูนย์กลางของปาร์ตี้และเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว หากคุณไม่ชอบสิ่งนี้คุณก็ควรระมัดระวัง และทั้งหมดที่กล่าวมาสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับฉันในการที่จะอยู่อาศัยในประเทศไทยเลย ฉันรักประเทศไทย ฉันก็ต้องชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน มันจะไม่เป็นไรเลยหากคุณไปอยู่ที่นั่นด้วยใจที่เปิดกว้าง ฉันเชื่อว่าคุณจะมีความทรงจำที่ดีที่จะคงอยู่กับคุณไปตลอดกาล และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ